สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยกับนักเรียนหญิงนะครับคนที่ เก้า ของทาง Modify Watch นะครับที่มาเรียนซ่อมนาฬิกานะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักน้องฝ้ายกันนะครับ ว่าปัจจุบันอ่าเราทำอาชีพเกี่ยวกับทางด้านไหน แล้วก็อ่าทำไมถึงตัดสินใจมาเรียนซ่อมนาฬิกา
ค่ะเอ่อฝ้ายนะคะฝ้ายก็จะเปิดร้านขายนาฬิกาค่ะที่สนใจอยากมาเรียนเพราะว่าอยากรู้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับนาฬิกาเบื้องต้นเพราะว่าในส่วนของการขายอ่ะฝ้ายก็มีพื้นฐานอยู่แล้วมีความรู้เบื้องต้นอยู่แล้วแต่ครั้งเนี้ยในส่วนของการ modify นาฬิกาเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังยังไม่ทราบก็เลยอยากมาเรียนให้ให้รู้ให้ครอบคลุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของการแบบปรับ
อืม อืม
การใช้นาฬิกาแล้วก็การเปลี่ยนสายนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากอยากมารู้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อทำเองได้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องไปเสียเงินแล้วก็เสียเวลาข้างนอกอีกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ใช่
จริงๆคือหมายความว่าเราอ่าทำธุรกิจเกี่ยวกับขายนาฬิกาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืมอยู่ตรงไหนนะครับ
เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ
อ๋อโอเคอยู่ชั้นไหนนะครับ
ใช่ ค่ะ ชั้นห้าค่ะก็
อืมชื่อร้านอะไรนะครับ
ก็ All Time Peach ค่ะ สามารถ
All Time Peak
ใช่สามารถค่ะเข้าไปแวะทักทายกันได้ค่ะมีหน้าร้านเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันเราจำหน่ายแบบทุกแบรนด์เลยไหมครับหรือว่าเป็นมือสองหรือว่าทั้งมือหนึ่งและมือสอง
ทั้งมือหนึ่งทั้งมือสองเลยค่ะตั้ง
อืม
เริ่มต้นจากแบรนด์ใหญ่ก็จะเป็นแบบพวก อาร์ เอ็ม Richard Mille อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ Richard Mille แล้วก็ Patek เอ พี
อืม
Patek เอ พี Rolex อย่างเงี้ยค่ะแบรนด์ชั้นนำเบื้องต้นก็คือมีหมดทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ทั้งมือหนึ่งแล้วก็มือสอง
มือสองใช่ค่ะใช่
มือสอง อืม
ทั้งมือหนึ่งทั้งมือสองเลย
โอเค
ค่ะ
แล้วก็เอ่อปกปกติเวลาที่เราทำร้านเนี่ยเราก็มีผู้ช่วยอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือตอนที่เรามาเรียนเราก็อ่ามีคนดูแลร้านให้เราอยู่
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
อืมครับทีนี้อยากถามลงลึกนิดนึงว่าอ่าเนื่องจากเราสนใจมาเรียนซ่อมนาฬิกาเนี่ยคือความคาดหวังก็คืออ่าโอเคเปลี่ยนสายดูนาฬิกาได้เบื้องต้นใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วหลังจากที่ได้มาเรียนวันนี้น่าจะสักวันที่สามได้แล้วไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มาเรียนแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าอ่าถ้าในถ้าในเชิงอ่าเอ่อบรรยากาศเนาะก็จะแบบว่าทุกคนก็เป็นกันเอง
ครับ
ทุกคนเป็นกันเองคุณครูเป็นกันเองน่ารักค่ะก็เลยทำให้เราแบบว่าเรียนเรียนง่ายเรียนแบบไม่เกรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในส่วนของการใช้เครื่องมืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างเครียดเพราะว่ามันเล็ก
อืม อืม ใช่
ค่ะค่อนข้างเครียดอะไรเงี้ยแต่ว่าบรรยากาศในห้องคุณครูก็ไม่เครียดเป็นกันเองก็เลยทำให้เราเรียนง่ายขึ้นเรียนคล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ทีนี้อ่าอย่างหลักสูตรที่เราสอนเนี่ยก็คือจะเริ่มต้นจากถอดประกอบพวกเครื่องคอวอชที่เป็นถ่าน
ค่ะ ค่ะ
ยากไหมครับ
ก็ยากค่ะแต่ว่าก็ ฝึกทำบ่อยๆก็ทำได้
อืม
เพราะว่าอย่างพื้นฐานที่มาแรกเขาก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยให้ทำ
อืม
ให้แบบคือเขาสอนให้เราได้รู้จักอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์แล้วก็สมาธิเพราะว่าอย่างนาฬิกา
อืม
ดีเทล มันต้องใช้ต้องใช้ความระมัดระวังมากๆคุณครูก็จะสอนให้ใช้ตัวหนีบ
อืม คีบจับอืม
ตัวคีบจับน็อตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะทุกอย่างมันมันเกิดความเสียหายได้ถ้าเราไม่มีสมาธิมากพอก็เหมือนได้ฝึกสมาธิไปในตัวด้วยค่ะ
อืม อืมอืมตอนนี้เราได้เริ่มทำเครื่องออโต้หรือยังครับ
ใช่ เพิ่งเริ่มทำเลยค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
เพิ่งเริ่มวันนี้เนาะโอเคเพราะว่าอย่างเคสของอ่าน้องฝ้ายเนี่ยก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งที่อ่าเวลามาเรียนเนี่ยอาจจะไม่ได้เริ่มตั้งแต่เช้านะครับก็อาจจะมาเริ่มสักประมาณครึ่งวัน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หลักสูตรเราก็จะปรับคือหมายถึงว่าถ้าเกิดลูกศิษย์ที่อาจจะมีธุระในเรื่องช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะเพิ่มจำนวนวันให้ลูกศิษย์ก็คือเพื่อที่ว่าให้คนที่มาเรียนเนี่ยเรียนจนทำได้จนเป็นทั้งหมดเลย
<chuckles> ค่ะ อ่าค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับเห็นเมื่อวานก็จะมีสอนเรื่องการถอดสายการเปลี่ยนสายทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สอนถึงอุปกรณ์ต่างๆจริงๆแล้วเนี่ยถอดสายเนี่ยเป็นอะไรที่เบสิกแต่ว่าจำเป็นมากนะครับเพราะเวลาเราขายนาฬิกาเนี่ยลูกค้าบางทีจะปรับเพิ่มลดข้อข้อสายอย่างเงี้ยครับซึ่งนาฬิกาแพงๆเนี่ยบางทีมันมีจุดที่ต้องระวังแล้วก็เทคนิคการใช้อุปกรณ์นะครับรวมถึงวิธีการมองด้วยว่าสายชนิดเนี้ยต้องใช้ขันออกหรือว่าตอก
ใช่ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้คือเป็นเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับคนที่ขายนาฬิกามือสองมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คือก็ต้องรู้จักด้วยว่านาฬิกาแบบนี้สายแบบนี้ต้องใช้อุปกรณ์ตัวไหนในการถอดแล้วก็ข้อควรระมัดระวังในการขันข้อออกหรือว่าการตอกเทคนิคต่างๆนะครับอันนี้เป็นอ่าเป็นความรู้ที่ผมว่ามีประโยชน์กับคนที่ทำกิจการเกี่ยวกับพวกขายนาฬิกามากๆนะครับอย่างที่สองก็คือเรื่องของการถอดสายถอดสายเนี่ยมีหลายแบบมากนะครับไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาที่เป็นข้างรูนะครับที่ต้องใช้ตัวจิ้มหรือว่านาฬิกาที่เป็นข้างตันอย่างพวก Rolex เวลาถอดสาย Rolex หรือ เอ พี หรือ Patek ก็ไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ผมว่ามีประโยชน์กับคนที่ทำธุรกิจตรงนี้มากๆเลยการถอดสายการเปลี่ยนสาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับอีกทั้งในหลักสูตรเนี่ยก็ยังจะมีเรื่องของการอสอนให้เข้าใจกลไกและหลักการของนาฬิกาที่เป็นควอตซ์แล้วก็ออโต้ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยน้องฝ้ายเนี่ยเขามาเรียนเขาก็จะมีการเขาเรียกว่าการซ้อมในการเรื่องการถอดประกอบแล้วก็เริ่มเข้าใจกลไกของนาฬิกาทั้งหมดเลยว่าคือคือในเครื่องที่เราเห็นเล็กๆเนี่ยเวลาถอดออกมาเป็นชิ้นย่อยๆมาเรียงเนี่ยก็จะเห็นหมดเลยว่ากลไกแต่ละชิ้นเนี่ยมีรายละเอียดยังไงแล้วก็ทำงานเป็นยังไงคือมันก็ได้ฝึกสมาธินะครับตั้งแต่ตอนถอดแล้วพอถอดเสร็จต้องมาเรียงก่อนนะครับเป็นลำดับเป็นขั้นตอน พอมาเรียงเสร็จเราถึงจะประกอบกับให้ให้มันสามารถทำงานได้ ซึ่งอย่างที่น้องฝ้ายให้ข้อมูลเรานะครับ ก็คือว่าคืออุปกรณ์นาฬิกาเนี่ยจริงๆแล้วมันค่อนข้างเล็ก ในช่วงเวลาที่เราเรียนเนี่ยก็จะต้องมีการใช้แว่นตาเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของอ่าชิ้นส่วนเล็กๆว่าจะคีบยังไง
ใช่ ค่ะ
ไม่ให้ชิ้นส่วนมันเสียหาย
ค่ะ
นะครับ ก็ทีนี้อยากจะสอบถามนิดนึงว่าอ่านึกยังไงถึงตัดสินใจมาลงเรียนที่นี่นะครับ
ก็
สาเหตุ
สาเหตุที่มาลงเรียนที่นี่เพราะว่ารู้สึกว่ามันเอ่อที่เข้าไปอ่านมาเขาแจ้งว่าคือไปก็ search ใน Facebook เนาะว่าอยากเรียนนาฬิกาเบื้องต้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ขึ้นมาอันดับแรกเลยแล้วฝ้ายก็เข้ามาดูอะไรเงี้ยเขาก็แจ้งว่ามีคุณครูที่มีผู้เชี่ยวชาญที่เขาแบบพร้อมสอนโดยเฉพาะเลยแล้วก็มีคอร์สแบบตั้งแต่พื้นฐานจนถึงคอร์สที่สี่มั้งนะฝ้ายไม่แน่ใจที่เห็นในเว็บไซต์อะค่ะซึ่งเอ๊ะอ๋อมันก็มีสอนตามลำดับให้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะงั้นเราก็สามารถเรียนเบื้องต้นแล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเรามีเวลาหรือเราอยากเรียนเพิ่มเติมมันก็มีคอร์สต่อเนื่องทำให้เราแบบ
อืม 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 อืม
ไม่ได้หลุดจากเอ่อบทเหมือนบทเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่มันมีหลักสูตรที่แจ้งไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่าจะเรียนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเลือกมาเรียนที่นี่เผื่อเผื่อมาเรียนเพิ่มในอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม ครับ จริงๆก็มีคุยกับน้องฝ้ายด้วยเหมือนกันว่าจริงๆถ้าเราทำกิจการทำร้านเนี่ยคือนอกจากตัวเรามาเรียนแล้วเนี่ยสมมุติเรามีอ่ะทีมงานที่เราดูแลร้านจริงๆก็ถ้าให้เขามาเรียนด้วยก็ดีนะครับมันจะได้อ่าทำให้บริการลูกค้าได้ลึกลึกมากขึ้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่ามีประโยชน์นะครับคือถ้ามาเรียนแล้วเนี่ยสมมุติว่าเรารับซื้อนาฬิกาด้วยใช่ไหมครับเราทำมือสองเนี่ยคือถ้าเรารู้ว่าจะต้องตรวจยังไงว่านาฬิกาที่เรารับซื้อมาเนี่ยกำลังเครื่องดีไหมเนี่ยตรงนี้มีประโยชน์เพราะว่าเราก็จะมีสอนการใช้เครื่องมือวัดกำลังเครื่องด้วยเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นสมมติอ่า
ค่ะ
Rolex เอ พี หรือ Patek Philippe เนี่ยที่เป็นแบบอาจจะปีลึกหน่อยใช่ไหมเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเจอนาฬิกาปีลึกเนี่ยข้อดีของปีลึกคือราคามันจะดีใช่ไหมครับมันจะมีแก็ปส่วนต่างทีนี้การรับซื้อนาฬิกาปีลึกเนี่ยที่
ค่ะ
save save คนซื้อที่สุดก็คือวัดกำลังเครื่องนะครับเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่บ่งบอกเลยกำลังเครื่องก็เหมือนการเต้นอัตราการเต้นของหัวใจของมนุษย์นะครับ
ค่ะ
คือวัดเลยว่าเอ้ยมันมันต้อง service เยอะไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็จะมีประโยชน์กับคนที่ทำกิจการมือสองมากๆนะครับรวมถึงการดูเครื่องพื้นฐานนะครับว่าเออถ้ารับซื้อเข้ามาแล้วเนี่ยสภาพตัวเรือนนะครับรอยบุบบินต่างๆรอยจิกอะไรพวกเนี้ยคือมันเป็นอะไรที่ผมว่าถ้าได้มาเรียนจริงๆเนี่ยเราก็จะมีพวกคอร์สขัดตัวเรือนอะไรเงี้ยด้วยก็จะ เราจะได้ประเมินได้ว่าเฮ้ยถ้ารอยมันลึกมากเนี่ยเอ้ยมันมันอาจจะต้องต่อรองราคาลงมาอีกหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ คือมันก็จะได้ความรู้ในการไปคุยกับลูกค้าในการปิดการขายด้วย ซึ่งผมมองว่าถ้าเทียบกับค่าเรียนแล้วเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่า ผมมีลูกศิษย์หลายคนที่มาเรียนคอร์สซ่อมต่อด้วยคอร์สขัด ปิดด้วย chronograph หลายคนนะครับ แล้วก็ feedback ที่ได้กลับไปก็คือว่า คือเขาไปทำกิจการเลย แล้วก็คืนทุนตั้งแต่สองสามเดือนแรกเลย คือคุ้มมาก อย่างคอร์สขัดเป็นอะไรที่ผมมองว่าคนที่ทำกิจการตรงนี้ควรจะเรียนและมีเครื่องมือเป็นของตัวเอง เพราะว่างานขัดจริง ๆ แล้วอ่ะผมมองว่าเป็นอะไรที่ได้เงินไวแล้วก็เห็นผลชัดเจน พอขัดปุ๊บหายเลย
ค่ะ
ขัดปุ๊บหายเลย
ค่ะ
นอกจากนั้นที่คุ้มค่าที่สุดเลยนะ ที่ที่ผมแนะนำลูกศิษย์เลยนะ
ค่ะ
เรามีกิจการใช่ไหมฮะเรามีนาฬิกามือสองเพียบเลยในร้านที่เป็น high-end เราเอาพวกนั้นน่ะมาทำเท่ากับขัดฟรี
ค่ะ อืมใช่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 
<laughs> อันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากคอร์สขัดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุ้มสุดๆสำหรับคนที่ทำกิจการอ่าร้านนาฬิกามือสองคุ้มมากเพราะว่าหนึ่งคือคุณได้ชิ้นงานขัดฟรีทั้งหมดเลย
ค่ะ
สองคุณได้ practice ที่ที่แบบขัดนาฬิกาที่เป็นแบบระดับแบรนด์ที่เป็น high-end จริง คุณจะได้เรียนรู้ลายขัด Patek Philippe ลายขัด เอ พี ลายขัด Rolex อย่างเงี้ยฮะซึ่งมันก็จะได้ความรู้ในเชิงที่แบบว่าลึกซึ้งรวมถึงถ้าเราได้มาขัดแล้วเนี่ย เราจะรู้เลยว่าอ๋อนาฬิกาไม่ขัดเป็นยังไงอ๋อถ้าขัดแล้วมันจะประมาณนี้ feeling ประมาณนี้
ค่ะ
แล้วเวลาเรารับซื้อเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยอันนี้ขัดมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราจะมองออกแล้วด้วยตารวมถึงใช้อุปกรณ์ที่เป็นแว่นส่องส่องนะครับ
ค่ะ
ซึ่งผมมองว่าตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นเหมือนอ่าพื้นที่ที่ให้ความรู้กับคนที่สนใจจริงๆ อย่างน้องฝ้ายก็เป็น case study ที่ไม่ได้เรียนไม่ได้รู้เรื่องอะไรมาก่อน
ใช่ใช่ค่ะแค่ขายอย่างเดียว
แค่แค่รู้เรื่องขาย
ใช่ค่ะขายอย่างเดียวค่ะขายสภาพทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าขายอย่างเดียวนะครับ อืม
ค่ะ
ทีนี้อ่าอยากให้น้องฝ้ายฝากถึงคนที่ดูคลิปนี้อยู่ว่าเอ้ยลังเลว่าจะมาเรียนดีไม่เรียนดี ลองให้ความเชื่อมั่นเขาหน่อยว่ายังไงบ้างที่นี่นะครับ
ก็ฝากสำหรับคนที่อยากมาเรียนนะคะก็ที่นี่ก็เอ่อมีอุปกรณ์พร้อม support แล้วก็มีคุณครูมีผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมให้คำตอบที่ชัดเจนอยากรู้อะไรก็เขาก็สามารถให้คำตอบเราได้เลยค่ะใช่ก็มาเรียนเป็นพื้นฐานสำหรับคนที่ชอบนาฬิการักนาฬิกาก็มาเรียนได้หรือว่าถ้าไม่รู้เลยอยากเริ่มต้นที่นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วผมอยากจะฝากเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มาเรียนคือจริงๆเนี่ยคือหลังจากเรียนจบไปแล้วเนี่ยไม่จบไม่จบในที่นี้หมายถึงว่า พอมี connection กับทางสถาบันเนี่ยคือร้านค้าเนี่ยสามารถส่งงานมาทำได้ นะครับแล้วก็ได้ connection ได้เป็นราคาส่ง สำหรับลูกศิษย์อาจารย์ด้วยอันนี้เป็น benefit อีกอย่างหนึ่งอย่างที่สองก็คือว่า consult ได้ตลอดชีวิต คือไม่ใช่ว่าเรียนจบแล้วจบไปเรามีลูกศิษย์วนกลับมาทุกวันเลยนะครับกลับมา consult กลับมาปรึกษากลับมาช่วยดูงานกลับมาขอราคาพิเศษอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับคนที่ทำกิจการมากๆนะครับอันนี้บอกเลยเหมาะคุ้มมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่ ลูกศิษย์เนี่ยคุ้มแน่นอนได้ประโยชน์ต่อเนื่องยาวนานรวมถึงเราจะมีพาลูกศิษย์เนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดเอ้ยอยากจะเริ่ม service แล้ว เราก็สามารถซื้ออุปกรณ์ในขอบเขตที่เราจะรับงานได้เช่นว่าเราจะรับงานประมาณเนี้ย อ่าขอบเขตที่เราจะลงทุน budget ต่างๆเช่นต้องซื้อเครื่องจับ อ่าวิชชี่ไหมอ่าเงี้ยหรือว่าต้องซื้ออุปกรณ์ในการล้างเครื่องไหมอะไรเงี้ย คือนอกจากแนะนำเนี่ยพาไปซื้อเลยนะครับ <laughs> อาจารย์ดูแลดีมากพาไปซื้อที่ศูนย์อะไรเลยอยากได้อะไรเนี่ยอาจารย์รู้หมดเพราะว่าอาจารย์ที่สอนเนี่ยคือเป็นช่างซ่อมนาฬิกาที่ซ่อมมายี่สิบกว่าปีแล้วนะครับมีถึงสามคนเลยนะครับแล้วก็ทุกคนเก่งหมด
ค่ะ
ซึ่งก็จะรู้อยู่แล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปหาที่ไหนอันนี้เป็น connection ที่ได้จากการมาเรียนที่นอกเหนือจากความรู้ที่ได้จากการเรียนในห้องเรียน นะครับก็อยากจะฝากไว้สำหรับคนที่สนใจนะครับก็เข้ามาเรียนได้เลยนะครับผม ดับเบิลยู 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 ดอท modify watch ดอท คอม นะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ